ย่าพากำลังย่างไปเฮือนลุงเสือเด้อค่ะ สิไปซื้อส้มมาอัน แท่งน้ำไหมว่าสัน เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ มาบ้านลุงเสือกันนะคะ ไปใส่อีกเนาะบ้านนี้เนาะ ลุงพันธุ์นะคะลุงพันธุ์ คักเนาะได้
นอนรอลงคลิป
ได้นอนหมองเอ้ยได้หมองนอนคักเนาะค่ะ
จ้า อัพคลิปยังไม่เสร็จ
ค่ะ เบ๊ะแดงน้ำไม่ไรเบ๊ะ แดงน้ำไม่ไร
บอก
อันเด
ไลน์บอก
อันเด นี่เด นี่ตะกอนี่อันเด
โอ้ ตา
เห็นไหมบ่แหนงมัน
โอ้ยหักเอาไปไหนล่ะ
เจ้าอยากยังเหรอ
สิเอาหักไปไว้แต่กินนะเลย
เออฮักเอาฮักเอา
ใกล้กว่ามันสิเหี่ยว
อ่า น่ะได้แนวกินอีกแล้วค่ะพี่น้อง
โอ้เกินสมบวก
ยาผ้านั่น
ถวยเดียวก็อิ่มเลย
น้ำไม้ไรแหนงน้ำไม้ไร เมื่อวานแกงหน่อไม้สดอันซื้อหน่อไม้อัน
เขาเจ้าห่าง นี่แหละ
อยู่ข้างบ้านนะคะ
จนเหี่ยวเบิด
หน่อไม้อีหยังก็เขาซื้อเมื่อวานนี่เบ้กิมซุ่งบ่
ทำไมขึ้นสู้
กระแซบเพื่อกัน
อืม
อันนี้หน่อไม้ไรเด้อค่ะ
เก็บปอกไว้ก่อนโอ้ยมันเหี่ยวเลย
ฮักเอาฮักเอาไปแกงถ้วยหนึงกระแซบแล้วนี่หน่อไม้ไรเด้
ว่ามันเข้าหัก
ระวังเด้อ
อันนั้นบ่ไปกองหันไปเบิ่ง มันตื่น เจ้าบ่กิน ลูกเลยล่ะเขาจะบ่อยากมันลาย ไปสอนเนาะเลี้ยงเป็นหัว มันจนเหี่ยวเนาะ มาดูเบิ่ง ไปเบิดระบอก
เอาลูกว่าสั่งไหนก็ได้
อืมไปหักเอา
นั่นเป็นลูกกระปู มันเพิ่มจ้ะ ข้างหลังกันนะที่มีก่อนทำไมไร โอ้ยเอาบ่ถึงอะนะสูงโพด
จกอันนั้นจองล่ำมันดีก็ล่ำมัน ดึงละล่ำมันมันก็หนึ่งลงมาตัวนั้น เออ ล่ำมันหนึ่งลงมาหักเอาเออมันแหนงไงอยู่ อืม โอ้ยมันขัดตัวนั้น
โอ้บ่ได้ เบิดแห้ง
เอามาเอามาเอาอีเวสิ นั่น
เว้ยมันคาดกันไว้เบ้เบิดแห้งหมดแล้ว มันสุดสุดแขนเขา ข้างหลังกันน่ะสิมีอยู่
ลงไลน์เอานี่ออก ค่ะมัน เขาลืมเขาไปหาออก คนละเบอร์
ข้างหลังเฮือนเพิ่นก็น่าสิมีอยู่เบะ
เออเบิ่งเบิ่งเลยน้ำมันอย่าง อันนั้นแน่น้ำมัน
เออเออ
เลี้ยง
มีหน่อไม้ไรก็มีข้างหลังนั่นลองไปเบิ่ง
นี่นอนนั่นพวกคน
หน่อไม้อีหยังอันนี้
น้ำมัน ขาวดิน
หน่อไม้หยังก็เบะ
น้ำมันเลี้ยง
หน่อไม้เลี้ยงไผ่เลี้ยง
อืม
ฝนตกลงมาจักหน่อยพุ่นละ
นี่นี่นี่น้ำมันดินดิ
เออเออกำลังออก
น้ำมันดิน เตรียมมาสาปอน บ่เอา
บ่อย่าเพิ่มเอาดอก
นี่น่าเขาก็ นี่เป็นน้ำมันไล่ นี่ยังหนอ ฝนตกกระโปงเลยเบิดแล้วอีกอ่ะมาพี่ เอามาทัวเบิ่งมาทัวเพิ่น ทัวกู
พาชมหลังบ้านลุงเสือภาษานะคะนี่ข้างหลังบ้านนะ อย่าพามาอันหาแนวไปกิน
หลายแบบ
ไปเบิ่งอยู่ลูกชายเฮ็ดหยังปงเปงปงเปงอยู่ ใส่กกเฮ็ดหยังนี่
มันมีต้นนึงแบบ
ต้นดอกไม้
แม่นบ่
ดอกดาวกระจาย
ฮะ
ดอกดาวกระจาย
บ่แม่น
บ่แม่นเหรอ
อ๋อใบหน่อยเป็นหนึ่งก็ได้
ไปเบิ่งอยู่ลูกชายเฮ็ดหยังคนยังวะ
ที่ด่าแล้ว
ฮะมักซิดาเออ โอ้มะเขือคือปล่อยมันเฒ่า
จักแล้วไหม กินบ่
กินได้บ่นี่เบะ
ก็ได้เลยเนาะใบกอกก็ลาบมันแซ่บเลย
ยอดบักกอก
ใบกอก กินกับลาบ อร่อยดี
ระวังมันผ้าขาดนะยาย
ฮะ
เอาเอาเอาบัดนี้คือเสียง
ถ้าพ่อ นอนอยู่
บ่
เออ บ่ค่ะ โอ้คักแล้วเนาะบ้าน ไปแท่งน้ำไว้ข้างหน้าบ้านวะ เปิดโคสวนวะ
บู๊ยคักแท้มองมองอันเอาแท่งน้ำขึ้นลูกเสือ จะไปเอาขอนไม้มาแต่ใส่นี่
ไหน
ขอนไม้นี่
เสานี่
เออเสา
เสาเก่าอันนี้
เว่าพีดขอนไม้ว่าซั่น เสา
อยู่เฮือนเด็ ก็มีเดี๋ยวให้ พวกแกลงมาเห็ดใส่
เสาของเก่า
อืมเสาลักไฟนะ
อ๋ออืมอืม
นึ่ง
นี่นี่นี่
นึ่งแฟนเนาะอืมเดินคนนะ
นี่ ถังน้ำ
อยู่ไส
อ้าวคนที่เดินนี่นั่งหลาเด้พูดออกมาไว้ เสาลักไฟนะลักเปลี่ยนเสาปูน เออ แกออกมาเห็ดมัน นั่นก็สิ เอากองไว้เดินเขาหัน ไปทางไหนล่ะบอก นกก็นอน
จะมีอ่อนๆตรงนี้ นี่
อ๋อ
นี่อ่อนๆโอ้ยนี่อ่อนๆจริงด้วย
นี่ผู้ช่วยยาพา
อืมได้แล้วหนึ่งอัน อันนี้คงไม่อิ่มแล้วเนี่ย
ตกพื้นด้วย
ไม่เป็นไร
นี่
เอาไปล้างเอา
นี่จะมีอ่อนๆตรงนี้ แล้วก็ไม่ต้องเอาเยอะ
แหนงมันนี่ละแซ่บ
ครับ
อาแหม่มคะ
ค่ะ
โอมกับน้ำมนต์เขาจะย้ายมาเรียนนี่แล้วนะคะ เก่งหน่อยๆมันแซ่บเพราะว่าเราแย่งกันกิน
อืม
อืมอืม
ใช่ไหม
ใช่แกงน้อยมันจะอร่อย
ทั้งรักคำตอบ
จ้ะ
แย่งกันกิน
จำเจ้ากินน้ำ
แม่น
อ่ากินปน
อืม
แต่ผมเป็นเด็กหน่อยมีปลาตัวหนึ่งอะกินปน
นั่นแหละ
ครับ ตอนพี่เป็นเด็กนี่คือพ่อเนี่ยไปแต่นาอืมได้ปลามาก็ทำป่นทำ เอาผักมานึ่งกิน ประหยัดเด้
เรียบร้อยนะคะ
อืมฮัน
ได้กำหนึ่ง
บ่มีบ่น้ำน้ำใหม่อันนั้นอีหล่ะ
นี่หน่อไม้ไร งามแท้
ทำไม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
นั่งได้แล้วเฮ้ย